สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหา อีเมลเต็มนะครับ กรณีที่เรา ส่งไฟล์ต่างๆ เข้าเมลนะครับ ส่งเข้าส่งออก วิธีการ ส่งภาพหรือไฟล์งานเข้าคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊ก โดยไม่ต้องใช้เมลนะครับ ก็จะช่วยทำให้ เรา ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่ม ในการเช่าพื้นที่นะครับ ซึ่งก็เป็นการเสียค่าใช้จ่ายนะครับ เนี่ยวิธีที่แนะนำนะครับก็คือการใช้บลูทูธ ส่งเข้าโน้ตบุ๊กนะครับ โดยใช้ เป็นไฟล์งานนะครับ ไฟล์ที่ใช้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ด้านล่างนะครับ มุมขวานะครับ ก็จะมีรูป เป็นรูปบลูทูธนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็มีให้ คลิกไปที่ Receive ไฟล์นะครับ ก็ไปที่มือถือ นะ เราต้องการจะส่งไฟล์นะครับ กดไปที่ ไฟล์เอกสารนะครับ เราจะส่งไฟล์ พี ดี เอฟ เข้าโน้ตบุ๊กนะครับ แล้วก็กดส่ง แล้วไป ที่บลูทูธนะครับ ตอนนี้บลูทูธที่เครื่องมือถือยังไม่ได้เปิดนะครับ ก็กดเปิดก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็เลือก ชื่อของโน้ตบุ๊กนะครับ กดไปที่ชื่อของโน้ตบุ๊กนะครับ กดส่งแล้วนะครับ โน้ตบุ๊กก็จะขึ้น กำลังส่งเข้าโน้ตบุ๊กอยู่นะครับ โดยส่งจาก มือถือนะครับ ชื่อมือถือนะครับ แล้วก็ไฟล์ที่ส่งเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ รอสักครู่นะครับ มากดเลือกนะครับว่าไฟล์ที่เราส่งเมื่อกี้นะครับ จะให้ไปเก็บไว้ที่ไหนนะครับ โดยคลิกไปที่ Browse นะครับ แล้วก็เลือก ก็จะไปเก็บที่ไดรฟ์ D นะครับ อ่าเก็บไปที่ไฟล์ ภาษีนะครับ สองห้าหกหก แล้วก็พอเราเลือกเสร็จนะครับ กดโอเค แล้วก็กด Finish นะครับ เป็นว่าเสร็จแล้วนะครับ ในการ เซฟไฟล์ ที่ส่งจากมือถือนะครับ เราจะไปกดดูนะว่าที่เราส่งไฟล์ มันอยู่ในไฟล์ไหนครับ กดเข้าไปแล้วนะครับ อันนี้นะครับที่ เป็นไฟล์ส่งจากมือถือนะครับ ครับ